สวัสดีนะคะ วันนี้เราก็จะมาแกะของเล่นนะคะป๊าป๊าไปไหนอะไปทำให้หนูใช่ไหม วันนี้เราก็จะมาแกะของเล่นใหม่กันนะคะ อันนี้ค่ะ เดี๋ยวไปเอาของ เอาอยู่นะ อันนี้นี่ก็จะเอาของ อุ๊ย ต้องแกะให้ระวังด้วยไม่งั้นเดี๋ยวมันจะโดนมือเรา เราก็จะต้อง ทุเรทุเรโอ๊ยอุ๊ยมันแกะได้แล้วใช่ไหม อันนี้ไงเราก็จะใช้วิธีแกะ อันนี้น่าจะมองไม่ค่อยเห็นนะ เพราะว่า มันมองเห็นไม่ค่อยชัด เดี๋ยวจะถ้าสมมติแกะเสร็จจะเอามาให้ดูแกะไอ้กล่องนี้เสร็จ แล้วก็ เราก็จะต้อง ใช้ วิธี แกะ เมื่อกี้คือป๊าบอกให้อัดวิดีโอลง YouTube ด้วย ก็เลยจะต้องมาอัดคลิปนี้ คือจริงๆเล่นเกมกับเพื่อนอยู่ โอ๊ย จริงๆก็อยากจะมา แบบว่าอยากมาอัดตอนดึกๆ ตอนนี้ก็ยังแบบว่าน่าจะสอง สอง น่าจะเป็น5 โมง6 โมง หรือว่า4 โมงนั่นแหละ แกะยากมาก ต้องแกะทุกมุมทุกด้านเลย อันนี้แกะยากมาก อุ้ย มันหลุดออกมาแบบนี้เลย ใกล้แกะได้แล้ว ก็จะต้องทุลักทุเลอีกแล้วนะ ได้ยังได้ยังแป๊บนึงขอตัดก่อน เอ้ย คือจริง คือเพื่อนบอกว่าน่าจะอ่านอะไรไม่ทันน่าจะบอกว่าไม่เล่นแล้วเหรอ เฮ้ย มันแกะยากมากเลย ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวให้ดู ใกล้เสร็จแล้ว ได้แล้วทุกคนเราแกะได้แล้วอันนี้ เป็นน่าจะเป็นชุดเครื่องครัวน้ำชา เราก็จะมาแกะ อุ๊ย น่าได้แล้วอันนี้ แกะ เอ้ย เดี๋ยวต้องเอากระดาษทิชชู่เปียกมาเช็ดด้วย อุ๊ย คืออันนี้พ่อเลือกให้ป๊าป๊าเลือกให้ ไม่ได้ไปเลือกเองเพราะว่าขี้เกียจ แล้วก็เล่นเกมกับเพื่อนอยู่ด้วย แล้วก็กำลังหัวร้อนอยู่ด้วย เพราะว่า แบบ ต้องแกะอุปกรณ์ก่อนใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวจะเช็ดให้ดูด้วย คือ แกะยากจริง จริงนะ อุ๊ย ไปซื้อแถวแถววัด ออกมาจากซอยบ้านเนี่ย